สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ รวมทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้มีโชคกันทุกท่านทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะอ่าคลิปนี้ก็จะเป็นเทปชนนะคะอ่าได้ตัวหน่วยบนตัวเน้นๆนะคะ มาดูกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมอ่ามาขอฟังอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดงานสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโอเคนะเรามาดูกันอ่ะมาดูวิธีการคำนวณสักหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแสนค่ะหลักแสนนะคะส่วนอันนี้จะเป็นหน้าคอหนึ่งค่ะที่เอามาตั้งนะคะแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะที่เอามาตั้งนะคะ ตรงนี้เลยนะ อ่าพอดีน้ำท่วมนะคะพี่ช้างก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะน้ำท่วมไฟดับนะคะไม่มีไฟใช้ไม่มีน้ำใช้นะคะเออก็ลำบากกันเลยนะอันนี้ไฟก็เพิ่งมานะคะแต่น้ำก็ยังไม่มาเลยนะ มาเลยวิธีการคำนวณ วันนี้จะสรุปสามตัวบนเลยนะคะท่านผู้ชมโปรดติดตามไว้นะคะท่านใดที่ยัง ท่านใดที่คิดว่า พี่ช้าง ยังน่าจะมีสูตรเด็ดๆอยู่แล้วนะคะ ก็ติดตามไว้นะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกค่ะแล้วก็แปดแปดก็เป็นหกนะคะหกหกก็เป็นสิบสองค่ะ เอาสองมาตั้งก่อนนะคะ สอง สาม แปดเก้าค่ะ ตัวที่สองนะคะอ่าสามสามก็เป็นหกค่ะเอาหกมาตั้งนะคะ เอาหกมาตั้งก่อนนะคะหก หกบวกสองนะคะเอาเอาสองตัวนี้มาบวกหกตัวนี้นะคะก็เป็นแปดค่ะ แปดบวกห้าแต้มเป็นสามแล้วบวกอีกสามแต้มนะคะก็เป็นหกค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ต้องบวกตามที่เราต้องบวกก็แล้วกันนะคะที่นี่ตัวที่ชนกัน ก็มีแปด แล้วก็มีสามนะคะ แปดกับสามอ่ะอันนี้จะเป็นหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมเอ้ยขออภัยค่ะหน่วยบนนะ อ่ะเรามาบวกกันต่อนะ สี่บวกสามเป็นเจ็ดค่ะ แล้วก็บวกเก้านะคะบวกเก้าบวกเก้านะคะก็เป็นแปดค่ะแปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าค่ะ ห้าหกค่ะ ห้าหกหนึ่ง สองนะคะ มาอีกตัวหนึ่งค่ะ สี่สองสองก็เป็นสี่ค่ะ สี่แล้วก็เอาสี่มาบวกอีกทีนะคะก็เป็นแปดค่ะ เป็นแปด สามเป็นหกค่ะตัวที่ชนกัน นี่นะคะ มีแค่ตัวเดียวค่ะ อ่าแล้วก็สามบวกหกค่ะเป็นเก้านะคะเอาเก้ามาบวกสี่ก็แล้วกันนะคะก็เป็นลงท้ายเลขสามค่ะ สามสี่ เก้าศูนย์ค่ะ แล้วสี่สี่เป็นแปดค่ะ แปดแล้วเอาหนึ่งตัวนี้ไปบวกแปดอีกทีค่ะก็เป็นเก้าค่ะ เป็นสี่ค่ะบวกสามแต้มค่ะก็เป็นเจ็ดค่ะ ชนกัน กี่ตัวอ้าว อ๋อชนตัวเลขสี่ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะมาหลักสิบนะคะ พี่ช้างก็งงอยู่ อ่ะงวดนี้เฉพาะงวดนี้น่าจะมาหลักสิบค่ะ แล้วก็สี่บวกศูนย์ค่ะก็เป็นสี่นะคะแล้วบวกสามบวกสามเป็นหกค่ะหกบวกสี่เป็นศูนย์นะคะศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดค่ะ อ่าหนึ่งหนึ่งเป็นสองค่ะเอาสองมาตั้งก่อนแล้วก็เอาเจ็ดมาบวกสองค่ะก็เป็นเก้าค่ะ เก้านะคะแล้วก็สี่ บวกสามแต้มค่ะก็เป็นเจ็ดค่ะ อืม ชนกัน ตัวนี้ มีอีกไหมไม่มีเนาะชนกันเม็ดเดียวนะคะ อ่า ดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ ศูนย์บวกเก้านะคะก็เป็นเก้าค่ะเอาเก้ามาบวกหกก็แล้วกันนะคะก็ลงท้ายเลขห้าค่ะ ห้าหกค่ะ อ่าห้าหกหนึ่ง สองค่ะ เจ็ดเจ็ดก็เป็นสิบสี่ค่ะ สี่เอาสี่มาบวก สองนะคะเป็นหกค่ะ เป็นหนึ่งนะคะแล้วบวกอีก บวกอีกสามแต้มนะคะก็เป็นสี่ค่ะไม่เป็นไรเราต้องบวกตามนี้นะคะ อ่าที่นี่ตัวที่ชนกันมีกี่ตัว ชนกันตัวนี้นะคะ อ่ามีหนึ่งอีกตัวหนึ่งค่ะ อ่ะทีนี้เราก็ ก็ยังเข้าตัวนี้นะอ่ะกลับมาเข้าหลักหน่วยแล้วนะคะเขาเข้าแค่หลักสิบงวดเดียวนะคะท่านผู้ชม ความจริงก็เข้าสองหลักนี้เลยนะคะ อ่ามาทีนี้ย้ำนะพี่ช้างจะสรุปวันนี้นะคะท่านผู้ชมอีกสักสองคลิปนะคะก็สรุปแล้วนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านอื่นก็จะพูดว่าเอ๊ะพี่ช้างก็พูดไปแล้วนี่คลิปนู้นนะก็ไม่เป็นไรนะคะเผื่อท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ฟังหรือว่าไม่ได้ฟังตั้งแต่หัวคลิปนะคะพี่ช้างก็จะอธิบายท้ายคลิปนี้ซ้ำๆนะคะท่านผู้ชม อ่าเสร็จแล้วก็ ที่อธิบายนั้นย้อนไปดูตั้งแต่หัวคลิปนะคะท่านผู้ชมอธิบายนั้นพี่ช้างเอาอะไรมาบวกกันอยู่ที่หัวคลิป นู้นนะท่านผู้ชมกลับไปย้อนฟังนะคะ อ่าทีนี้ก็หนึ่งบวก อ่าหนึ่งบวกเก้าก็แล้วกันนะคะอ่าหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ยังเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งค่ะ หกเจ็ดนะคะ อ่า สองสองเป็นสี่ค่ะ สี่เอาสี่มาบวกแปดนะคะก็เป็นสิบสองนะคะ เป็นสิบสองแล้วก็เป็นเจ็ดค่ะ เอาเจ็ดนี้ไปบวกสามอีกทีค่ะก็เป็นศูนย์นะคะ เขาชนกันสองตัวนะงวดนี้นะคะ นี่ เราก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบค่อยตามนะคะ ชอบค่อยตามนะคะชอบสูตรไหนก็ตามแค่สูตรนั้นนะคะนี่ย้ำเป็นสูตร ไม่ใช่สูตรใหม่นะเป็นสูตรเก่านะที่เราเคยเอาไปจับสามตัวบนตรงหรือโต๊ดนะคะ แต่ว่าหลักสิบกับหลักร้อยเขาไม่เข้านะคะหลักหน่วยยังเข้าอยู่พี่ช้างก็เลยเอามาแยกมาทำแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าละค่ะนะคะแต่พี่ช้างลืมเขียนท่านผู้ชมก็จะคิดว่าเอ๊ะทำไมสูตรเก่าทำไมไม่เคยเห็นทำไมถึงไม่เห็นเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเราเอาเป็นสามตัวบนตรงหรือโต๊ดนะคะเราก็เอาแยกแต่หลักหน่วยออกมาทำเท่านั้นนะคะ ย้ำเดี๋ยวพี่ช้างจะสรุปสามตัวบนนะคะอีก สองสาม วันที่ผ่านมานะคะก็น้ำท่วมนะคะไฟดับไม่มีแบตนะคะทำอะไรไม่ได้เลยนะทีนี้เรามาดูกันอีกคลิปอีกสูตรก็แล้วกันนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากติดต่อพี่ช้างนะคะตัวเลขความฝันนั้นนะคะก็ติดต่อมาใน ไลน์ ไอ ดี ก็แล้วกันนะคะ ตัวเลขความฝันนั้นนะคะเข้าอยู่ทุกงวดแน่นอนนะคะแต่ก็ เอ่อบางทีเราไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่างเท่านั้นเองนะคะก็บางทีก็อาจจะอย่างเช่นสมมุติว่าหนึ่งนะคะหนึ่ง เจ็ด เก้านะคะก็ต้องมาอยู่หนึ่งตัวอ่ะ อันนี้คือหมายถึงพูดไปคร่าวๆนะคะ อย่างงวดที่แล้วก็เข้านะคะที่พี่ช้างเขียนให้แต่พี่ช้างไปเขียนว่าเป็นสองตัวล่างแต่เขาไปออกสองตัวบนนะคะที่เขียนอะไรนะที่ตัวเลขความฝันนะคะที่ก่อนหวยจะออกประมาณวันสองวันที่พี่ช้างมาพูดหรือมาเขียนที่ลงไปในคลิปสองตัวล่างที่สรุปสองตัวล่างนั้นใช่ไหมคะ เข้าไปย้อนดูนะคะท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี ใหม่นะคะยังไม่มั่นใจ เอฟ ซี ใหม่ก็เข้าไปย้อนดูที่สรุปสองตัวล่างหรือสรุปสองตัวบนหรือสรุปสามตัวบนนะคะมีพูดทุกคลิปเลยว่างวดนี้จะมาติดกับตัวไหนบ้างนะคะ งวดนี้มีอะไรเด่นบ้างนะคะที่เราต้องเอามาติดหรือไปหาซื้อกันนะคะจะมีพูดอยู่ทุกๆงวดนะคะ เอฟ ซี นะคะแต่ท่านผู้ชม เอฟ ซี ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องกอนะคะก็จะได้ยินที่ช็อตช็อตนั้นที่ช้างพูดไปนะคะถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมยังไม่มั่นใจว่าตัวเลขความฝันนั้นมันมีจริงหรือเปล่านะคะบางทีนะคะบางทีพี่ช้างเคยเขียนให้นะคะมีอยู่สองครั้งนะคะที่พี่ช้างเคยเขียนให้อะไรแปดเก้าเก้าแปด แปดหกหกแปดแต่เขาออกนะคะเขามาออกอีกงวดหนึ่งมาตรงๆมาจังๆมาจริงๆนะคะแล้วก็จะมีอีกงวดหนึ่งที่ ที่เขาออกศูนย์สี่หนึ่งนะคะแต่ว่าพี่ช้างไม่ชอบเพิ่มแต้มลดแต้มนั่นเองแต่ถ้าเพิ่มแต้มลดแต้ม เข้าทุกๆงวดเลยนะคะแต่ก็มีเข้าอยู่เข้าอย่างเช่นสมมติว่างวดนี้จะติดตัวนั้นตัวนี้มาอย่างนั้นน่ะเข้าทุกงวดนะคะแต่ถ้าจะเอาให้มันติดมาสักสองตัวสามตัวนะคะเออเราก็ต้องเพิ่มแต้มสักนิดหนึ่งนะคะอย่างเช่น เอ่อศูนย์สี่นะคะอ่าแต่ถ้าพี่ช้างเพิ่มแต้มนะก็จะเป็นเอ่อสี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่งใช่ไหมคะมีแค่สี่ตัวก็เข้าสองตัวบนนะคะแต่ว่าเขามาเข้าอยู่หลักร้อยหลักสิบนะคะงวดนั้นนะคะอันนี้อธิบายให้ฟังนะคะอธิบายให้ เอฟ ซี ใหม่ฟังนะคะเสร็จแล้วมีอีกงวดหนึ่งนะคะที่พี่ช้างเขียนให้หกสามนะคะแต่ว่าออกหกสี่นะคะแต่ก็ติดมาอยู่ตัวเลขหกนั้นนะคะแล้วก็ในคลิปนั้นยังมีสามตัวบนโต๊ดก็ติดมาด้วยนะคะท่านผู้ชมอ่าทำไมพี่ช้างไอ้งวดคลิปนี้ก็มาบอกว่าตัวเลขความฝันคลิปนั้นก็บอกว่าตัวเลขความฝันแต่ถ้าท่านผู้ชมจับเป็นนะคะก็เข้าเลยสามตัวบนใช่ไหมคะสามตัวบนเข้าเลยหลายงวดแล้วนะคะ อ่าแต่ว่างวดที่ผ่านมานี้พี่ช้างก็ก็พูดไปนะคะว่าจะติดตัวไหนมาบ้างใช่ไหมคะเออพูดไปว่าแต่ว่าเขาเบิ้ลนั่นเองนะคะเราเขาหามนั่นเองเราก็ไม่ได้ถูกสามตัวเราก็ถูกสองตัวกันนะคะส่วนงวดนี้ก็มีแน่นอนนะคะมีแน่นอนมีตัวเน้นแน่นอนแล้วก็มีแน่นอนถ้าท่านผู้ชมอยากเอาไปวิ่งนะคะ มี มีแน่นอนนะคะแต่ว่าพี่ช้างไม่พูดในคลิปนี้แล้วนะคะจะเอามาพูดอยู่ในไลน์นี้ก็แล้วกันนะคะท่านใดที่ยังติดตามหรือชื่นชอบชื่นชม ตัวเลขความฝันของพี่ช้างนะคะติดตามมา พูดคุยกันหรือมาขอในในไลน์นี้ก็แล้วกันนะคะท่านผู้ชมนะบางทีนะคะ เออเราคำนวณสูตรหรือเราได้มาเนี่ยเป็น ยากเย็นลำบากเหลือเกินนะคะบางท่านก็ เอาไปพูดก่อนแล้วนะคะทีนี้พี่ช้างก็จะเอาให้แต่ในไลน์เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะ โอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที่ว่ามาบนล่างเลยมาทั้งบนทั้งล่างนะคะเสร็จแล้วก็จะมีสามตัวบน ตรงโต๊ดเอตรงนะคะสามตัวบนตรงจะสรุปในคลิปนั้นนะคะท่านผู้ชมติดตามไว้นะคะท่านใดที่อยากมีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะอันนี้ก็ตามสูตรเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม อ่ะพี่ช้างก็คิดว่าเหมือนจะมีก็แล้วกันนะคะในสองตัวนี้นะคะถ้าสมมติว่าในสองตัวนี้นะคะแต่ตัวพี่ช้างจะชอบตัวนี้มากกว่านะคะอ่ะขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ